สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันอังคารที่ 1 ตุลาคมนะครับ ก็นี้นะครับก็มีลูกค้านะฮะ1รายนะครับ เป็นเกม PS1 นะครับ Hercules นะครับ นะก็ลูกค้าจะเอาไปลองเล่นใน PS2 นะครับ เห็นแชทมาบอกนะครับ แต่ในเบื้องต้นก็คือผมจะลองให้กับเครื่อง PS1 ก่อนนะครับนะก็วันนี้มันมีแผ่นเดียวนะครับออเดอร์มีแผ่นเดียวเข้ามานะครับ ก็เลย เดี๋ยวลองทั้ง 2 เครื่องแหละนะครับ ลองให้กับเครื่อง PS1 แล้วก็ไปลองในเครื่อง PS2 ให้นะครับ นะ ก็โดยปกติแล้วนะถ้าลูกค้าใช้เครื่อง PS2 เล่นเกม PS1 อ่ะนะครับ เลือกตัวเลือก All Zone ได้เลยนะครับ ถ้าเป็น PS2 นะเอาไปเล่น นะถ้าจะเอาเครื่อง PS2 อ่ะไปเปิดเล่นแผ่นเกม PS1 อ่ะนะครับเลือกแผ่นเกม PS1 ในร้านผมอ่ะตัวเลือกเลือก All Zone ได้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่อง PS2 ชิปตัวชิปของเครื่อง PS2 อ่ะมันจะมีความสามารถ ปลดแผ่นเกม PS1 อ่ะได้ทุกโซนนะครับ ก็คือเนี่ยโซนอเมริกาก็จะเล่นได้ โซนญี่ปุ่นก็เล่นได้ โซนยุโรปก็เล่นได้นะครับ เครื่อง PS2 มันเป็น All Zone นะครับนะ เช่นเดียวกับเครื่อง PS1 ตัวที่ผมลองอยู่นะครับ PS1 ตัวที่ผมลองอยู่มันก็จะเป็น All Zone นะครับ ก็คือมันแผ่นตัวเครื่องอ่ะมันสามารถปลดแผ่นได้ทุกโซนนะครับ เนี่ยมันก็เลยลองให้แล้วมันก็เลยติดนะครับ เห็นว่าติดเล่นได้นะครับนะแต่ที่มันมีตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งถ้าลูกค้าสงสัยนะครับ ถ้าเห็นว่ามันมีตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งเห็นที่เห็นว่า มัน อะไรนะ มันเป็นชิปแปลง Japan นะครับ อันนั้นก็คือมันเป็นตัวเครื่อง PS1 อีกตัวเครื่องหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับนะซึ่งมันก็เป็นเครื่องญี่ปุ่นนั่นแหละ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ มันเป็นเครื่องญี่ปุ่นที่แปลงมานะครับ แต่เครื่องญี่ปุ่นเวลามันแปลงแล้วอ่ะความสามารถเครื่องมันคือมันจะปลดล็อกไม่ได้ทุกโซนนะครับ มันจะปลดล็อกได้แต่แผ่นญี่ปุ่นโซนญี่ปุ่นแผ่นเกม PS1 ที่เป็นโซนญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ แผ่นเกมอเมริกาเอาไปเปิดแผ่นเกมยุโรปเอาไปเปิดมันจะเล่นไม่ได้นะครับ มันก็เลยเหมือนกับพอเครื่องมันเล่นไม่ได้เนี่ย ในเมื่อมันแก้ไขที่เครื่องไม่ได้เพราะเครื่องมันเวลามันแปลงมามันเป็นแบบนี้ เครื่องมันไม่ปลดล็อกทุกแผ่นทุกโซนนะครับ มันเลยต้องไปแก้ไขที่ตัวแผ่นแทนแผ่นที่เอาไปเปิดกับเครื่องแล้วเล่นไม่ได้อะนะครับ ก็คือแผ่นโซนอเมริกากับโซนยุโรปนั่นแหละนะครับ ก็เลยต้องไปแก้เนี่ยแก้ไขที่ตัวแผ่นแทนนะครับ ก็คือแผ่นเกมอเมริกากับโซนยุโรปเนี่ยถ้าอยากจะไปเล่นกับเครื่อง PS1 ที่เป็นชิปแปลงญี่ปุ่นได้ ก็คือต้องไปแก้ไขไฟล์มันใหม่ ต้องไปแปลงไฟล์มันใหม่นะครับนะแต่ถ้ามันเป็นเครื่องที่มัน all zone อยู่แล้ว มันเอาไปเปิดมันจะเปิดเล่นได้เลยเนาะนะครับตามที่ผมบอกก็คือเครื่องถ้าเป็นเครื่อง PS1 อ่ะ ที่มันเป็นชิป all zone อ่ะมันก็จะ all zone อยู่แล้วนะครับ นะ ขึ้นไปข้างบนยังไงวะตรงเนี้ย ไอ้นั่นวะ อ๋อนี่ไง ไอ้นี่มันจะสูงขึ้น สูงขึ้นแล้วเอ้าสูงขึ้นแล้วทีนี้มันโดดขึ้นไปไม่ได้ตอนตะกี้ต้องโดดขึ้นไปก่อนมั้ง เนี่ยพอกระโดดขึ้นไปตะกี้ตอนที่มันขึ้นแล้วค่อยขึ้นชั้นสองเดี๋ยวผมไปลองใหม่อีกทีในเพย์สองแล้วกันตอนลองเพย์สอง อ้าวยังไม่ครบนี่หว่าคนมันยังไม่ร่วง มันต้องไปฟันที่ไหนก่อน มันก็มีอยู่4ถุง3ถุง4ถุงเนี่ย อ้าวคนร่วงแล้วนี่หว่าอ๋อร่วงแล้วร่วงแล้ว อ้าวแล้วมันถุงมันแตกหมดเลยแล้วงี้มันไม่ผ่านเหรอ อ๋อมีท่าต่อย อ๋อมีต่อยด้วย
What are you doing? Get your sword! Rule number 95, kid. Concentrate. All right!
กระโดดขึ้นไปทั้งหมดได้นี่หว่า อ๋อ อ๋อนี่ไงมีตัว E ซ่อนอยู่ เอ้า เก็บครบแล้วเนี่ย นะ อย่างที่ผมบอกไปนะก็คือ เครื่อง PS2 อ่ะมันจะเป็นชิป All Zone หมดแล้วแทบทุกรุ่นเลยนะเท่าที่ผม มีข้อมูลแล้วก็ทดลองมานะครับเครื่อง PS2 อ่ะแทบทุกรุ่นเลยเวลามันแปลงแล้วมันจะเป็น All Zone นะครับก็คือเล่นแผ่น PS1 ได้ทุกโซนเลย นะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปทำการแปลงแผ่นมันเลยนะครับ แต่เคยเจออยู่เคยเจอเครื่อง PS2 ที่เล่นเกมแผ่นเกม PS1 ไม่ได้อยู่นะครับนะมันมีอยู่แต่ที่ หลักๆเลยที่เครื่อง PS2 ที่เล่นแผ่นเกม PS1 ไม่ได้เลยไม่ได้นะหลักๆเลยเดี๋ยวผมไอ้นี่นิดนึงเสียบเครื่องเสียบอะไรให้เสร็จแล้วค่อยพูด <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะไม่มีสมาธิแล้วมันจะเสียบ ไอ้สายมันไม่เข้า เคยเจอ เครื่อง PS2 ที่มันเล่นแผ่น PS1 ไม่ได้อยู่แต่ไอแบบนั้นมันเท่าที่สังเกตดูมันเป็นเพราะเครื่องหัวอ่านเครื่องอ่ะมันเริ่มอ่านแผ่น CD ไม่ได้แล้วนะครับ อาการคือหัวอ่านเครื่องมันจะเริ่มอ่านแผ่น CD ไม่ได้แล้วหัวอ่านเริ่มเสียว่าง่ายๆนะครับนะก็คือหัวอ่าน PS2 อ่ะ ถ้าจะเอาเริ่มต้นให้เข้าใจง่ายๆโอ้ยผมลืมกดนะ เดี๋ยวก่อนผมกดก่อน นะก็เปิดเกม PS1 อ่ะให้กดไอ้ power มัน2ทีนะครับ ใช้ได้ทั้งเครื่องตัวเล็กตัวหนักตัวหนาตัวหนาตัวบางนะครับกดแบบนี้นะกด ปุ่ม power มันอ่ะ2ที นะครับ เนี่ย เดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่องหัวอ่านอีกทีหนึ่งเดี๋ยวก่อน มันต้องมีจังหวะกดนิดนึง ก็คือถ้าอยากจะให้อธิบายให้เข้าใจก็คือเครื่อง PS1 อ่ะ มันจะเป็นเครื่องหัวอ่าน CD นะครับก็คือมันจะอ่านแผ่นได้แต่แผ่น CD เพราะฉะนั้นแผ่นเกม PS1 ทุกแผ่นมันจะเป็นแผ่น CD หมดเลยนะครับแต่พออ่านเนี่ยติดแล้วนะครับนะ ส่วนพอมาเครื่อง PS2 แล้วนะครับหัวอ่าน มันจะอ่านได้ทั้งแผ่น CD และ DVD นะครับ ซึ่งเกม PS2 เองแผ่นเกม PS2 เองมันก็จะมีทั้งแผ่น CD และ DVD นะครับนะมันขึ้นอยู่กับความจุของเกมนั้นๆนะครับความจุเยอะมันก็จะใส่แผ่น DVD นะครับความจุยังน้อยอยู่ก็ยังใส่แผ่น CD มานะครับนะความจุเยอะแล้วก็ใส่ DVD นะครับนะ แต่ทีนี้ ไอ CD กับ DVD มันต่างกันตรงระยะการอ่านโฟกัสของเลนเส้นเลเซอร์นะครับระยะการอ่านของเลนแสงเลเซอร์มันนะครับ CD ระยะการอ่านแผ่นระยะมันจะไกลกว่า DVD นะครับ นะ CD แล้วระยะไกลเนี่ยแหละ พอหัวอ่านมันเริ่มเสื่อมเลเซอร์มันเริ่มยิงแสงอ่อนนะครับยิงแสงอ่อนก็คือมันก็ยิงแสงไม่เข้มพอยิงแสงไม่ได้ไม่ไกลนั่นแหละมันก็เลยมีปัญหาทำให้ มันเริ่มอ่านแผ่น CD ไม่ค่อยได้นะครับในขณะที่ DVD อ่ะระยะการอ่านที่แสงเลเซอร์จะเข้าไปที่แผ่นอ่านอ่ะมันใกล้กว่า CD นะครับ DVD จะใกล้กว่า CD CD จะระยะไกลกว่านะครับก็เลยมันมีปัญหากับบางเครื่องที่แบบบางคนจะเอ้ยเครื่องเราอะยังเล่นแผ่น DVD ได้อยู่แต่แผ่น CD เล่นไม่ค่อยได้ละเนี่ยมันจะมีปัญหาตัวเนี้ยนะครับเนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่า ถ้าอยากจะมาเล่น PS2 เนี่ยหัวอ่านมันจะต้องยังอ่าน CD ได้อยู่นะครับนะถ้าเกิดว่าเริ่มอ่าน CD ไม่ได้ มันก็จะเล่นแผ่น PS1 ไม่ได้นะครับ ก็วิธี อยากจะทดสอบนะครับ ก็คือไปหาแผ่น PS2 ที่มันเป็น CD มาก่อนนะ ง่ายๆ นะครับ หาซื้อแผ่น PS2 ที่มันเป็นเกม CD นะครับ มันก็จะมีอยู่ พวก Army Men อย่างเงี้ย Army Men มันจะเป็น CD หลายเกมอยู่ นะเท่าที่ผมจำได้นะ ก็แนะนำมาได้นะครับ จะอยากจะให้ผมแนะนำอะไรนะแนะนำให้ได้นะ ก็จะบอกให้ได้ว่าเกมไหน PS2 CD อะไรเงี้ยนะครับเราไปลองดูก่อนนะ เพราะเกม PS2 ด้วยกันเองอ่ะ เครื่องมันปลดเกมแผ่นเกม PS2 ได้อยู่แล้วไงนะครับ ถ้าเห็นว่าเล่น CD ได้ มันค่อยไปขั้นตอนต่อไปตรงที่ว่า มันก็จะมีเครื่อง PS2 บางรุ่นอีก ที่มันจะไม่มีเหมือนกับไม่มีฟังก์ชันเข้า PS1 อ่ะนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ย คือการที่เปิดเครื่องใส่แผ่นเปิดเครื่องเลยเนี่ย มันจะเป็นการวิธีสำหรับ แผ่นเกมที่เป็นแผ่น PS2 นะครับ แผ่น PS2 เนี่ยก็คือใช้วิธีใส่เข้าไปแล้วเปิดเลยทีเดียวเนี่ยไม่ต้องไปกดอะไรนะฮะแต่ทีเนี้ยแผ่นที่เราใส่มันไม่ใช่แผ่น PS2 ไงนะครับ มันเป็นแผ่น PS1 นะครับ บางครั้งเครื่องมันจะถอดรหัสได้เนี่ย บางครั้งก็จะถอดได้ นะอันนี้เนี่ยมันก็จะถอดได้ แต่บางครั้งถ้ามันถอดได้มันก็จะเข้าให้นะครับ แต่บางครั้งมันก็จะถอดไม่ได้นะ ถ้าเราหมายถึงว่าถ้าเอาแผ่น PS1 เนี่ยใส่เข้าไปแล้วไม่ได้กดอะไรเลยเนี่ย นะครับ บางครั้งมันก็จะถอดรหัสรู้ว่าแผ่นที่เราใส่เป็น PS1 มันก็จะเข้าไอ้โลโก้ PS1 ให้ แต่บางครั้งเครื่องมันถอดรหัสไม่ทันรับรู้ไม่ทัน มันก็จะไม่เข้าให้แบบที่ตอนแรกที่ผมเปิดแล้วมันไม่ติดอะนะ แต่ตอนนี้เครื่องมันน่าจะจำเครื่องมันจะมีการจำเนี่ยตอนนี้ติดตลอดเลย เหมือนกับคราวที่แล้วที่ผมลองแผ่น PS1 หลาย ๆ แผ่นแล้ว พอไปลองเกม PS2 แล้วมันไม่ยอมเข้า PS2 ให้มันไปเข้าขึ้นแต่กล่องแดงกล่องแดงอะเครื่องมันเหมือนกับเครื่องมันจำ เนี่ย ตอนนี้มันใส่แผ่นทีเดียวก็ติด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 เข้าให้หมดหมดเลยนะเนี่ย มันจะมี มันก็เลยเหมือนก็ต้องมีวิธีกดบอกนะแต่บางชิปบางตัว มันจะไม่มีวิธีกดบอกนะ ไอ้ที่ผมบอกไอ้กด2ทีอ่ะมันเป็นวิธีบอกนะครับ เคยเจออยู่ชิปอยู่รุ่นหนึ่งมันกด3ทีนะฮะกดปุ่ม power มันอ่ะ3ทีจะเป็นการเข้าแผ่นเกม PS1 นะ เจออยู่รุ่นหนึ่งมันกด3ที นะครับ เข้า PS1 อ๋อแล้วก็เรื่องที่บอกอยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าเราเอาเกม PS1 มาเล่นนะครับ เอาเครื่องเกม PS1 มาเล่นใน PS2 เนี่ยไอ้ไม่ใช่เอาแผ่นเกม PS1 อ่ะมาเล่นใน PS2 แล้วอยากจะเซฟเกมนะครับ อยากจะเซฟเกม ให้เราจะต้องมี memory card ของ PS1 นะครับ ถึงจะเอามาเซฟเกม PS1 ได้นะครับ เล่นเกม PS1 ใช้ memory card PS1 นะครับ เอา memory card PS2 เนี่ย มาเซฟเกม PS1 ไม่ได้นะครับนะ ก็คือเล่นเกม PS1 ต้องใช้เมม PS1 เล่นเกม PS2 ใช้เมม PS2 จำอย่างนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมลองไปวิ่งไอ้ตรงนั้นดูที่มันขึ้นไปข้างบนแล้ว เก็บตัวอักษรน่ะ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อแต่ถ้าไม่เปิดกลไกตรงนี้มันก็ไม่ผ่านเนี่ยมันก็ติดรถไอเนี่ยไม่เปิดกลไกตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเหมือนกับกลไกมันจะเริ่มไขให้
Knock 'em, knock 'em, knock 'em. Woo, woo, woo.
เนี่ยจริงด้วยมันรถมันจะ รถมันจะวิ่งให้ตรงเนี้ยไม่งั้นมันจะปิดทางเดิน แค่ตรงนี้มันขึ้นได้จริงๆต้องฟันให้มัน เนี่ย อ้าวไม่ทันละ ฟันเยอะไปว่ะ ผมว่าผมจะขึ้นตรงนี้ฮะตะเกีย ต้องฟันสัก2อันหรืออันเดียวอ่ะ แล้วขึ้นไปเก็บข้างบนก่อนอ่ะแล้วค่อยมาลงมาฟันต่อ นี่มันสูงไปแล้วอ่ะมันขึ้นไม่ได้แล้ว ฟันสูงไป ดันฟันสามไป3กระสอบอ่ะมันยกขึ้นไปสูง ต้องประมาณกระสอบหนึ่งหรือ2กระสอบอ่ะแล้วปีนเดินขึ้นไปแล้วก็ไปเก็บของข้างบนก่อนแล้วค่อยลงมาฟันต่อเนาะ ไม่ทันเลย เนี่ยแต่ไม่ฟันครบมันก็ไม่เปิดนะเนี่ยมันก็ติดอีกตรงเนี้ย
All right!
มันจะเปิดให้ โอ้ยไอกระสอบมันก็ชนเราพลังรถเหมือนกันนี่ว่า
Concentrate.
ไอ้นี่มันก็ติด ฟันอันนึง มันก็เลื่อนมานิดนึง ฟันอีกอันนึง เลื่อนมานิดนึง เลื่อนอีกนิดนึง อันนี้คือช่วยได้แล้ว ตรงนี้มันมีขึ้นไปข้างบนได้ปะ ความลับมันเยอะนะ ไอเฮอร์คิวลิสเนี่ยข้าง แต่ถ้ามันเรียงตามตัวอักษรไอ้ตรงนี้มันเป็น E เนี่ย เอ้าชนเพลินเนี่ยตรงนี้มันเป็น E เนี่ยตัวอักษร E E ตัวที่สองป่ะ ถ้า E ตัวที่สองแสดงว่า H มันจะต้องอยู่ก่อนเป็น E ตัวที่สองจริงๆมันไม่ใช่ E ตัว ไอ้ E ตัวแรก E ตัวแรกอันนี้ แสดงว่า H มันอยู่ตะเกียแหละไอ้ที่ให้ขึ้นตรงนั้นแหละ ตัว H เพราะว่ามันจะไปฟันคนแขนขาดเลย <laughs> ตัวประกัน แล้วช่วยได้ไหมเนี่ย โอ้ยพลังหมดเลยไปชนกระสอบพลังหมด <laughs> ไปฟันอีกตัว โอ้ยจะผ่านหมดเลยมันเคลียร์ให้หมดแล้วเนี่ย เปิดหมดละแล้วอย่างงี้จะไปเก็บเฮดตรงนี้ยังไงอะเนี่ย มันสอยไปแล้วอะ อ้าวทำไมไอ้นี่มันไม่เปิดอ๋อค่อยมาเปิดให้
Now rein it in, rookie. You can get away with mistakes like those in the minor decathlons, but this is the big league.
เฮ้ยก็ยังช่วยได้ นะ <laughs> แขนมันห้อยๆอยู่นะตะเกียก็ยัง ช่วยได้ยังถือว่าไม่ตาย โอ้ยโดนชนอีกแล้ว
Rule number 96. Aim! What are you doing? Get your sword!
หมดยังหมดแล้ว มีข้างนี้ หมดละ
All right!
มีสายฟ้าอะไรตรงนี้วะเก็บได้ด้วย
Hercules!
ตัวอะไรวะอ๋อจุด checkpoint เหรอไอ้นี่เหมือนกับน้ำยาเติมพลังอะตะกี้จุด checkpoint ไอ้สายฟ้าที่เพิ่มอะไรวะ โอ้ มีดาบให้แล้วมันจะมีต่อยไปทำอะไรวะเนี่ย แต่ต่อยมันชาร์จพลังได้เนี่ยมันชาร์จ เต็ง นะครับนะ พอประมาณนะครับนะ ก็ไปเล่นนะครับแต่รู้สึกเกมนี้มันมีจด password ได้นี่เจ้าที่ผมเห็นคือมันไม่จำเป็นต้องใช้ memory card ก็ได้นะมันจด password เอา เห็นผมเห็น เนี่ยตรงเนี้ยต้นเกมมันมี password อยู่ ไอตอนที่ หน้า เนี่ยมันมี password อยู่ ใช้สี่ละสี่ตัวแต่รู้สึกก็ save ได้ไหม
You got a password or you just stuck in
อ๋อ save ก็ได้ save ก็ได้เนี่ยหนึ่งบล็อก จะ save หรือจะ password ก็ได้ นะ นะครับเนี่ยก็เล่น
That's right, it's time to play Faces of Fortune.
ใน PS2 ได้นะครับ นะแต่ถ้าอยากที่บอกอยากจะ save แต่ก็ใช้เป็น password เอาก็ได้เกมนี้มัน
Look, I'm getting a little tired here, so could we move this along?
เหมือนกับ มันก็หลวน หยวนหยวน นะ ก็ จะ save memory card ก็น่าจะได้นะเพราะหลังปกมันก็บอกอยู่ใช้ memory card 1บล็อกนะก็น่าจะ
Anytime, Atlas.
save ได้เหมือนกันนะแล้วถ้าลูกค้า อยากจะเอาเก
You don't think I have better things to do than turning vases?
มใน Play 2อ่ะในเครื่อง Play 2นะครับ ที่จะเป็นสไตล์อย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีเกมชื่อ The Mark of Kri
This goes dry faster.
นะครับ The Mark of Kri KRI อ่ะ KRI อ่ะนะครับ Kri The Mark of Kri
That's right, it's time to play Vases of Fortune.
มันจะเป็นเทพเจ้า อ่ะ นะครับ เทพเจ้าถือขวานอ่ะ นะครับ แล้วก็เดินลุยด่าน
Look, I'm getting a little tired here, so could we move this along?
นะ จะมี คล้ายๆเฮอร์คิวลิสก็เนี่ยแหละเป็นเทพเจ้าเหมือนกันนะครับ The Mark of Kri นะเป็นเทพเจ้าถือขวานเดินลุยด่านนะของ Play 2 นะครับ
Anytime, Atlas.
ก็จะมีที่ผมว่า เกม Play 2เองอ่ะในเครื่อง Play 2เองที่มัน คล้ายๆคล้ายๆอันเนี้ยนะ
You don't think I have better things to do than turning vases?
นะก็จะมี The Mark of Kri นะครับ โอเคเนาะก็ลองเท่านี้นะครับ 20 นาทีนะ โอเค วันนี้ก็ส่งรายเดียวนะครับนะแล้ววันนี้เริ่มเดือน ตุลาแล้วผมยังไม่ได้ดูโค้ดเลย
Goes dry faster.
เดี๋ยวผมไปดูโค้ดแล้วเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังไอ้ครั้งหน้าแล้วกัน ว่า
That's right, it's time to play Vases of Fortune.
แต่น่าจะ ต่อโปรให้แหละนะครับนะ เพราะว่า ของอะไรต้นทุนอะไรของผมมันยัง ไม่ขึ้นแต่
Look, I'm getting a little tired here, so could we move this along?
ผมไม่ดูโค้ดก่อน ว่ามันแจกโค้ดยังไง เดือนนี้ผมลืมดูนะครับ แล้วไม่ได้หยิบมือถือมาเปิดด้วยลืม
Anytime, Atlas.
นะ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังครั้งหน้าแล้วกันนะครับ นะ โอเค รอบนี้เท่า นี้ก่อนนะครับ
You don't think I have better things to do than turning vases?
โอ เคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ